Lively podcast เพราะชีวิตไม่ได้ยากขนาดนั้น สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Lively podcast คุณอยู่กับกรณิชุติการนุวงศ์ ขนาดตัวไม่สำคัญเท่ากับพลังที่คุณส่งออกไป วันนี้นะคะอยากจะชวนทุกคนมาพูดถึงหัวข้อ นี่คือสิ่งที่ผู้หญิงเก่งเขาทำกัน ถ้าคุณอยากรู้ว่าผู้หญิงเก่งเขาเป็นคนยังไง มีลักษณะแบบไหน แล้วเขาทำยังไงถึงได้เก่ง ต้องฟังคลิปนี้ให้จบค่ะ ในสังคมของเราทุกวันนี้นะคะ การเกิดเป็นผู้หญิงเนี่ยอาจจะดูไม่ลำบากหรือรู้สึกว่าไม่ถูกกดขี่เท่าไหร่ แต่คุณรู้หรือไม่ว่าสิทธิที่ให้ผู้หญิงสามารถเข้าเรียนในมหาวิทยาลัยหรือออกไปทำงานเพื่อหาเงินนอกบ้านได้เนี่ยเพิ่งเกิดขึ้นได้ไม่ถึง100ปีที่ผ่านมานี้เองนะคะ แม้กระทั่งสิทธิในการเลือกตั้ง การได้รับการคุ้มครองในด้านกฎหมาย หรือการทำงานในบางตำแหน่งเช่นนักบิน ก็เพิ่งทำได้เมื่อไม่กี่ปีนี้เองนะคะ ยิ่งไปกว่านั้นเพียงแค่ปีหรือ2ปีมานี้เองที่ดาราหญิงฮอลลีวูดบางคนเพิ่งออกมาเรียกร้องให้พวกเธอเนี่ยได้ค่าตัวเท่าเทียมกับดาราชายนะคะ ดิฉันก็เป็นคนหนึ่งที่ไม่ได้รู้สึกถึงความไม่เท่าเทียมอะไรในสังคมที่อยู่ปัจจุบันว่าผู้หญิงเสียเปรียบหรือได้เปรียบยังไง แต่หลังจากที่ได้ดูหนังเรื่องหนึ่งอะค่ะที่มีชื่อว่า On the Basic of Sex สร้างจากเรื่องจริงนะคะที่เกิดขึ้นในยุคสมัยนั้นเนาะก็ทำให้ดิฉันรู้ว่าเราเป็นหนี้บุญคุณของผู้หญิงอีกหลายหลายคนในอดีตเลยอะที่เขายอมอุทิศตัวเองในการบุกเบิกเพื่อให้เรียกร้องสิทธิที่เท่าเทียมให้กับผู้หญิงนะคะ ผู้หญิงต้องพูดว่าผู้หญิงเกือบทั้งโลก เพราะว่าภาพยนตร์เรื่องนี้ค่ะเป็นเรื่องเกี่ยวกับผู้หญิงเก่งที่ตัวเล็กๆคนหนึ่งซึ่งเป็นนักกฎหมายในยุคที่สหรัฐอเมริกาเพิ่งเริ่มอนุญาตให้ผู้หญิงเข้าเรียนในมหาวิทยาลัยได้ เธอมีชื่อว่ารูธ เบเดอร์ จิงสเบิร์กนะคะ ผู้หญิงตัวเล็กๆ แต่สร้างอิทธิพลที่ยิ่งใหญ่มหาศาลในการมีส่วนร่วมเปลี่ยนแปลงกฎหมาย เพื่อให้เท่าเทียมมากขึ้นระหว่างเพศนะคะ ในปัจจุบันเขายังมีชีวิตอยู่เลยเนาะ ถ้ามีเวลาค่ะลองหาไปดูได้เนาะ เรื่องนี้เราสามารถ search ในเว็บไซต์ได้นะคะ ในเรื่องนี้ค่ะจะเห็นได้ว่าเธอต่อสู้และฝ่าฟันมาอย่างมากมายจากสังคมที่ไม่เปิดโอกาสให้ผู้หญิงมากนัก ไม่มีใครอยากรับเธอเข้าทำงาน ทั้งที่เรียนได้ที่หนึ่งของรุ่น แต่หลังจากที่เธอได้รับโอกาสว่าความครั้งแรก เธอก็กล้างัดข้อกฎหมายที่ถูกร่างขึ้น จากสมมติฐานว่าผู้หญิงต้องทำหน้าที่เป็นแม่ของลูก และเป็นแม่บ้านที่ดีให้กับสามีที่ออกไปทำงานนอกบ้านเพียงฝ่ายเดียวเท่านั้น มาจนกระทั่งได้รับเลือกให้ดำรงตำแหน่งผู้ช่วยพิพากษาที่สูงสุดแห่งสหรัฐที่ในประวัติศาสตร์มีเพียงผู้หญิง2คนเท่านั้นที่เคยขึ้นถึงตำแหน่งนี้ แถมเธอยังกลายเป็นไอดอลแห่งการต่อสู้ในเรื่องสิทธิสตรีในสหรัฐอเมริกาอีกด้วยนะคะ วันนี้นะคะ 3 สิ่งที่ดิฉันได้เรียนรู้จากการเป็นผู้หญิงเก่งจากภาพยนตร์เรื่องนี้ก็คือข้อที่ 1 เลยค่ะ การมีความมุ่งมั่นเหนือสิ่งอื่นใด ไม่ว่าคุณจะเป็นเพศไหน หรือเกิดมาแล้วมีสถานะอย่างไร แต่คุณก็ยังมีสิทธิ์ในความฝัน และการตั้งเป้าหมาย และต่อสู้ไปให้ถึงฝันนั้นได้ หากคุณตั้งใจแล้วว่าคุณจะเป็นผู้หญิงที่เก่งประสบความสำเร็จ ดังนั้นจงตั้งเป้าหมายให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น และมุ่งมั่นมากกว่าผู้ชายอีกหลายเท่าตัว ขยันให้ได้มากกว่าและเรียนรู้ให้ได้เยอะกว่าผู้ชายเหล่านั้น ข้อที่2นะคะ อย่าสนใจเสียงหัวเราะเยาะและคำวิจารณ์ของคนอื่นที่ไม่รู้จักคุณค่ะ สิ่งที่คุณกำลังทำอาจไม่เคยมีใครทำมาก่อน ความฝันของคุณอาจจะไม่เคยมีผู้หญิงคนไหนทำมาเลย คุณย่อมจะถูกหัวเราะเยาะ ถูกวิพากษ์วิจารณ์ ถูกห้ามปราม หรือแม้กระทั่งถูกกีดกัน คุณจำเป็นจะต้องมีจิตใจที่เข้มแข็งค่ะ หากว่าคุณอยากเป็นผู้หญิงที่เก่ง และเดินหน้าต่อไปตามความเชื่อของตัวเอง โดยไม่หวั่นไหวต่อเสียงเหล่านั้นนะคะ ข้อที่ 3 ค่ะ จงอ่อนโยนแต่ห้ามอ่อนแอนะคะ การเป็นผู้หญิงเก่งไม่จำเป็นต้องทำตัวห้าวหรือก้าวร้าว หรือว่าไม่ไว้หน้าผู้ชาย คุณสามารถแสดงความอ่อนโยนได้เต็มที่ แต่ขณะเดียวกัน คุณต้องยืนหยัดและต่อสู้กับทุกอุปสรรคที่เข้ามาอย่างมีสติ ล้มแล้วก็ต้องลุกให้เร็วค่ะ ถ้าถูกปฏิเสธก็ต้องไม่ยอมแพ้ค่ะ เพราะว่ามีภาระอีกมากมาย ที่คุณจะต้องจัดการและวิ่งเพื่อไปสู่ความฝันของคุณนะคะจำไว้เสมอว่าขนาดตัวไม่สำคัญเท่ากับพลังที่คุณส่งออกไป แล้วก็ดิฉันอยากเป็นกำลังใจให้กับผู้หญิงทุกคนนะคะ ไม่ได้หมายความว่าในยุคของเราเราจะถูกกดขี่หรือข่มเหงจากใครหรือจากเพศตรงข้ามยังไง แต่มีผู้หญิงอีกหลายๆคนเลยค่ะ ที่คุณกดขี่ความคิดของตัวเอง แล้วมองว่าตัวเองน่ะเป็นเพศที่อ่อนแอ แล้วมองว่าตัวเองเนี่ยเป็นช้างเท้าหลังเสมอ จริงๆแล้วตอนนี้ยุคของเราเป็นยุคที่เราทุกคนมีสิทธิ์เท่าเทียมกัน เรามีการศึกษาเราได้รับโอกาสเท่าเทียมกัน ดังนั้นจงดึงศักยภาพของตัวเองออกมา เพื่อที่จะนำศักยภาพดีๆเหล่านั้นมาใช้พัฒนาตัวเอง มาส่งต่อให้คนรอบข้างและเพื่อพัฒนาประเทศของเรา เพื่อให้โลกของเราน่าอยู่มากขึ้นด้วยพลังของผู้หญิงเนี่ยแหละ วันนี้ลากันไปก่อนเนาะสวัสดีค่ะ